เอ่อจริงๆน็อตปกติน่าสอนอยู่ใน Absolute Studio เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ออกมาข้างนอกเนี่ยรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าจะได้บอกว่าเจอนักเรียนที่บอกว่าปกติเขาไม่ค่อยได้ได้เจอเราอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นการที่แบบว่าเออเราได้เห็นแบบว่าคนที่แบบรักในโยคะเหมือนกันมาฝึกร่วมกันซึ่งจริงๆงานเนี้ยเวลาเป็นเป็นการใหญ่อย่างเงี้ยมันทำให้แบบเออเราได้หา connection ได้แบบเจอกันได้ดีขึ้นก็จะรู้จัก หรือบางทีก็มาเจอเพื่อนๆในวงการ ซึ่งปกติถ้าเราทำงานอยู่สตูดิโอเราก็จะไม่ค่อยได้ได้ออกมาเจอเขาเนาะเพราะเวลามีงานเนี้ยก็เหมือนกับว่าเรา reunion อ่ะเออได้เจอคุณครูที่บอกว่าเออเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับครับเออมันจริงๆตอนหลัง Manduka มีลายเสื้อผ้ามา สิ่งที่ชอบคือบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยเวลาใส่เหมือนตัว fabric เองเนี่ยมันใส่สบาย เวลาเราสอนหรือเราฝึกก็ตามมันเกิดความคล่องตัว แต่ว่าตัวหนึ่งที่เราชอบมากๆก็คือเสื่อ อันเนี้ยคือไม่เคยเปลี่ยนใจเลยคือใช้ Manduka มาตั้งแต่ตั้งแต่แรก ๆ เลยที่เริ่มฝึกแล้วเสื่อบางผืนเนี่ยซื้อมาจนจะเป็น สิบ ปีแล้วอะขนาดไม่ใช่รุ่นแบบ Black นะเป็นรุ่นแค่แบบเป็นรุ่น Pro อย่างเงี้ยเราก็ยังใช้อยู่แล้วมันก็ดี แต่ว่าเสื่อที่น็อตชอบที่พกคู่กายเลยนะเป็นเสื่อที่คนบางคนอาจจะไม่ค่อยใช้เพราะว่ามันเป็นเสื่อรุ่น Long John นะครับเอ้ยเขามันไม่ใช่ Long John เป็นเสื่อรุ่นของ John Friend โทษทีเป็นเสื่อของ John Friend ซึ่งมันจะเสื่อตรงเนี้ยมันจะมีความกว้างกว่าปกติวันอย่างน็อตตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ตัวใหญ่ไหล่ใหญ่ถ้าเกิดน็อตไปใส่ใช้เสื่อที่บอกว่าไซส์มันทั่วไปเนี่ยบางทีมือเนี่ยเราจะเราจะแบบวางแล้วมันไม่มันไม่พอดีกับไหล่ของเราอะแต่พอเราใส่ใช้เสื่อของ John Friend เนี่ยซึ่งมันแบบมีความกว้างนิดนึงเนี่ยมันทำให้บอกว่าระยะไม่ว่าจะเป็นอะไรมันจะ comfort มากเพราะมันจะเป็นเสื่อที่มีความกว้างและความยาวมากกว่าเสื่อปกติอ่าคือจริงๆ รู้สึกเป็นเกียรติที่ที่พี่ว้าให้เรามาเป็น brand ambassador จริงๆ มันเป็นสิ่งที่มันใหญ่กว่าตัวเรา จริงๆแล้วเราเป็นแค่ครูสอนโยคะ เรารู้สึกว่าเออเรารักในโยคะ แต่ว่าหมายถึงว่าพอเรา step up ขึ้นมาว่าเออเราเป็น brand ambassador เป็นตัวแทนของแบบไม่ว่าจะเป็น mat หรือสินค้ามาช่วยโปรโมทด้วยเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่ามัน grand ขึ้นสำหรับตัวเองนะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอะมันเป็นโอกาสของเราเองด้วยที่ได้มาแบบว่ามาเจอนักเรียนมาเจอผู้คนเพราะถ้าเกิดนัทสอนอยู่แค่สตูดิโอเนี่ยนะคิดว่านัทคงแบบไม่ได้รู้จักคนมากขนาดเนี้ยเพราะงานพวกนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นโอกาสที่เหมือนกับหลาย ๆ คนหยิบยื่นให้แล้วเราก็รู้สึกมันเป็นโอกาสที่ดีเออทั้งไม่ไม่ใช่เฉพาะกับกับกับตัวเราเองนะหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเออคนอื่นด้วยครับผมจริง ๆ แล้วเอ่อโดยที่ไม่ต้องบอกนะคิดว่างานมันก็เห็นกันอยู่ว่ามันประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่านัทก็บอกว่าอยากให้มันมีอย่างเงี้ยอีเวนต์อย่างเงี้ยทุกๆปีเพราะรู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นความผูกพันอ่ะเออเรารู้สึกว่าอยากให้มีการจัดพวกงานอย่างเงี้ยบ่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงความสำเร็จเนี่ยถึงน้องไม่อวยพรนะคิดว่ามันก็ทุกคนก็คงจะเห็นว่าบรรยากาศไม่ว่าผู้ร่วมงานเองหรือคลาสเองแบบนักเรียนแน่นทุกคลาสนัทเชื่อว่างานเนี่ยมันประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แล้ว Manduka เนี่ยเป็นที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว เราแค่มาเป็นแบบจิ๊กซอว์เล็ก ๆ ที่มามาเสริมให้งานมัน complete ขึ้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จริงๆต้องขอบคุณด้วยซ้ำที่เชิญมาเพราะจริงๆแล้วตัวเองก็แบบไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเออมี power อะไรขนาดนั้นที่จะที่จะมาถึง step up มาเป็นแบรนด์ด้วยซ้ำครับ
Will I give my heart away?